สำหรับการสร้างสื่อตอนที่หนึ่งโดยการใช้โปรแกรม Microsoft Word นะครับ จะนำเสนอการสร้างสื่อ แบบลูกเต๋านะครับ ก่อนอื่นก็จะขออยากจะให้ดู ลูกเต๋าที่ทำเสร็จออกมาแล้วนะครับ อย่างเช่นอันนี้จะเป็น ลูกเต๋าพยัญชนะกอไก่ถึงฮอนกฮูกนะครับ มีทั้งแบบที่เป็นตัวอักษรและก็เป็นแบบ รูปภาพนะครับ เมื่อสร้างเสร็จแล้วจะมีลักษณะ เป็นดังนี้นะครับ สื่อที่นี้นะครับสามารถดาวน์โหลดได้จากครูครับ ดอทคอม หรือเว็บบอร์ดครูดี นำไปเล่นเกมจับคู่พยัญชนะไทยได้นะครับ ก็คือเรานำไปตัดพับแล้วก็ประกอบให้เป็น รูปลูกบาศก์เป็นลูกเต๋านะครับ อีกชิ้นหนึ่งที่อยากจะให้ดูก็มีลักษณะคล้ายกันก็คือ ลูกเต๋าพยัญชนะ เอ บี ซี นะครับ ก็มีรูปร่างลักษณะหน้าตาเป็น แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมีเดี๋ยวเราจะมาเรียนวิธีการสร้างนะครับว่า เราจะสร้าง ในแบบของเราได้ไหมแบบที่เราต้องการ วิธีการก็ไม่ยากเลยนะฮะเดี๋ยวจะจะ นำเสนอขั้นตอนวิธีการ ในการสร้างนะครับ ก่อนอื่นเปิดโปรแกรม Microsoft Word แนะนำให้เป็น เวอร์ชัน สองพันเจ็ด หรือ สองพันสิบ เปิดมาแล้วเราสามารถ แทรกรูปลูกเต๋า เข้ามาในเอกสารของเราได้นะครับ โดยการ เลือก อ่าก็จะได้ออกมานะครับ ลักษณะดังรูป รูปอันนี้เราสามารถหามาจากได้ในอินเทอร์เน็ต หรือ ดูได้จาก เข้าลองเข้าเว็บไซต์ดูนะครับครูครับ ดอทคอม หรือเว็บบอร์ดครูดี ตรงนี้พอเราได้แบบมาปุ๊บเราต้องการย่อขยายเราก็สามารถทำได้โดยการ จับ drag นะครับ ลากตรง มุมตรงนี้นะครับ ขวาล่างนะครับ มุมขวาล่าง เพื่อจะทำให้ลูกเต๋าของเราไม่ผิดเพี้ยนไปนะครับ ถ้าเราต้องการขนาดใหญ่ เราสามารถ ปรับขนาดได้โดยการตั้งเค้าโครงหน้ากระดาษ ระยะขอบนะครับ เลือกอันล่างสุดระยะขอบแบบกำหนดเอง ตั้งอย่าให้ต่ำกว่า หนึ่งจุดห้า นะครับเซนติเมตร ทั้งบนล่างซ้ายขวา อย่าให้ต่ำกว่า หนึ่งจุดห้า นะครับ เซนติเมตร บนล่างซ้ายขวา ตอบตกลงครับ อ่า แล้วเราก็ปรับ ขยายได้นะครับ อย่าให้เกิน ตรงนี้นะครับ อ่า ถ้าเกินตรงนี้ เอ่อ ภาพของเราจะตกขอบแล้วก็เวลาปริ้นออกมาจะไม่เห็นนะครับ อ่า เมื่อเราได้ ขนาดที่ต้องการแล้วนะครับ ก็ ขั้นต่อไปเราจะนำการทำการแทรกรูปภาพแปะลงไปในด้านต่างๆของลูกเต๋า คลิกตำแหน่งว่างๆนะครับ ให้เป็นเคอร์เซอร์กระพริบ ไปที่แทรก รูปภาพ รูปภาพในที่นี้เราสมมุติว่าเราอยากได้เป็นรูปสัตว์ต่างๆอ่า รูปแรกรูปวัวนะครับอ้าว ดับเบิลคลิกเลย เมื่อแทรกมาแล้วเลือกตัดข้อความ ไปที่ข้างหน้าข้อความ คลิกหนึ่งครั้ง แล้วเราก็ทำการย่อขยายได้ตามใจชอบนะครับ เราจะเอาเล็กใหญ่แค่ไหน แล้วก็ไปวางไว้บน ด้านของลูกเต๋า กะขนาดให้ พอดีสวยงามนะครับ รูปอื่นๆก็เช่นเดียวกัน คลิกตรงว่างๆนะครับ ให้เป็นเคอร์เซอร์กระพริบแล้วไปที่แทรก รูปภาพ รูปที่สองเป็นรูปช้าง ดับเบิลคลิกเลยครับ เมื่อได้มาแล้วเลือกตัดข้อความ เลือกข้างหน้าข้อความ ปรับขยายย่อขยายนะครับ ตามความต้องการ นำไปลากลากเอาไว้ไปวางไว้ ที่ด้าน ที่สองของลูกเต๋าของเรานะครับ แล้วก็ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนครบหกด้านนะครับเอา ใช้คำสั่งแทรกรูปภาพ รูปที่สามเป็นรูปสุนัข ตัดข้อความไปหน้าข้อความ ทำแบบนี้จนครบหกด้าน ครับ วิธีการก็ เห็นไหมครับว่าไม่ไม่ยากเลย แทรก รูปภาพรูปที่สี่เป็นรูป อันนี้ นะครับ รูปนี้ตัดข้อความ หน้าข้อความ ย่อขยาย ลากไปวางเอาไว้ ตามด้าน ต่างๆ ของลูกเต๋านะครับ อ่าเหลืออีกสองด้านแล้วตอนนี้ แทรก รูปภาพ รูปที่ห้านะครับ รูปแมว ตัดข้อความ หน้าข้อความ ย่อให้พอดีกับ ด้าน ของลูกเต๋า และรูปสุดท้าย แทรกรูปภาพครับ รูปสุดท้ายสมมติเราอยากจะได้เป็นรูปแกะ ไปตัดข้อความ หน้าข้อความครับ รูปอาจจะเด้งขึ้นมาอยู่ข้างบนนะครับก็ ลาก กลับลงไปข้างล่างอีกครั้งหนึ่ง อ่า เมื่อครบหกด้านเราก็จะได้ สื่อลูกเต๋านะครับอย่างง่ายแล้วตอนนี้ นะครับ ก็สามารถสั่ง ปริ้นได้นะครับ save save นะครับแล้วก็แฟ้มพิมพ์สั่งพิมพ์ได้ อ่า ปริ้นออกมานะครับลงกระดาษ เอ สี่ แล้วก็นำมาตัดพับประกอบให้เป็น รูปลูกเต๋า นะครับแล้วก็สามารถนำไป ใช้ในห้องเรียนเป็นสื่อการเรียนการสอนได้ครับอ่าอันนี้คือ สื่อ ตอนที่หนึ่งนะครับ การสร้างลูกเต๋าโดยใช้โปรแกรม Microsoft Word อย่างง่ายนะครับสำหรับในตอนที่สองจะลงลึกในรายละเอียด เกี่ยวกับการ เติมสีลงไปในแต่ละด้านนะครับแล้วก็การตัดพื้นหลังออก ในภาพที่บางทีเราภาพที่เราหามาอาจจะ มีพื้นหลังเป็นสีต่างๆเราสามารถลบออก ได้อย่างไรอ่ะก็ขอให้ติดตามชมตอนที่สองต่อไปครับ